ผมว่าจะมาเที่ยวบ้านอาจารย์ดำรงศักดิ์นะครับพอดีอาจารย์ดำรงศักดิ์ก็เอาพระมาลงมาให้ผมดูผมก็อยากจะรู้ว่าพระนี้อาจารย์ดำรงศักดิ์นั้นได้มาที่ไหนครับ
โอ้เป็นคำถามที่ดีจริงๆเลยนะเพราะพระชุดนี้ที่ได้มานี่คือว่าเอาให้ผมพูดสักนิดไปว่าประวัติที่ได้มาเนี่ยคือว่ามันเป็นสมบัติเก่าของปู่ย่าตายาย
อ๋อของปู่ย่าตายาย
คือปู่ผมเป็นกำนัน
อืมก็ดีนะครับ
กำนันวอนอ้าวผมขอเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้ครับ
กำนันวอนปลอดโปร่ง นะ
อืม
ท่านอยู่ที่อำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบ ท่านเก็บสะสมไว้ตั้งแต่สมัยท่านเป็นกำนัน นะและตอนนี้คือว่าสมัยก่อนน่ะกำนันสมัยก่อนเนี่ย คือลูกน้องจะเยอะ
อ๋อลูกน้องเยอะ
คนนู้นมาให้มั่งคนนี้มาให้มั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมก็เก็บสะสมไว้ว่างขนาดนะ
ๆอืม
ผมก็ไม่เคยว่าจะรู้คุณค่าว่า พระ แบบนี้อะไรแบบนี้คือดูดิดูการสร้างเนี่ยคือมองเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคนใช้เท่านั้นที่รู้
โอ้
คือและตอนนี้มีประสบการณ์ผมขับรถเข้าใจไหม ผมขับรถใช่ไหมผมเดินทางจากประจวบชุมพรกรุงเทพ
อ๋อ
ผ่านสายบายพาส มีอุบัติเหตุบ่อย ผมมีพระเนี่ย เขาเรียกยอดขุนพลใช่ไหมฮะยอดขุนพลนี่แหละ
ใช่ยอดขุนพล
ช่วยผมนะใครไม่เชื่อแล้วแต่ผมเชื่อเพราะว่าผมแขวนพระองค์นี้องค์เดียว
ก็มีทั้งปิดทองลงรัก
ครับ
ก็สวยนะดูไปแล้วที่ผมมองไปก็เห็นทั้งเนื้อชันหมากอีกนะ อาจารย์ดำรงศักดิ์ก็มีทั้งเนื้อชันหมากด้วย
ครับ เอ๊ะ
แต่ว่าพระชุดนี้คงจะเก็บไว้นานนะ
โอ้โหปู่ผมเป็นกำนัน คือโอ้โหเดี๋ยวนะถ้าให้เล่าประวัตินี่คือพูดง่ายๆผมว่า ปู่ผมเป็นกำนันเสียตอนอายุที่90กว่าเกือบ100เนี่ย
เกือบร้อย
แล้วว่า ปู่พ่อของปู่ผมเนี่ยชื่อกำนันแดงอีกเหมือนกันคือมันจะตกทอดกันมาอย่างเงี้ยคือท่านได้มา
อืม ได้มา
ท่านได้มาคือว่ามันเป็นมรดกตกทอดใช่ไหมฮะแต่ว่ามีไม่เยอะนะมีแค่นี้เองนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยมีแค่นี้เท่าที่เห็นเนี่ยแต่ว่าที่ผมแขวนไว้ก็องค์หนึ่ง
องค์หนึ่ง
ฮะ
ครับผมถ้า ผมน่ะอยากจะเช่าตัวนี้อาจารย์ดำรงจะให้ไหมนี่
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคือผมพูดจากใจเลยนะฮะคือว่าอาจารย์ปูอ่ะเป็นเพื่อนรักผมนะ ไม่ต้องเช่าเลยผมให้ฟรีเลยองค์
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเพราะว่า
ผมให้ฟรีจริงๆแต่ว่ายกเว้นนะผมยกเว้นองค์อื่นผมไม่ได้แต่ชานหมากผมไม่ให้
โอ้ครับ
เพราะชานหมากนี่เป็นอะไรที่ว่า ยาก หายาก
อ๋อ ชั้นหมาก
นะฮะชานหมากนี่
องค์นี้เนาะ
องค์นี้ องค์นี้ฮะองค์นี้นี่ต้องขอไว้เลยนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ถ้าว่าองค์อื่นนี่
พอได้ใช่ไหม
ผมให้ อาจารย์ปูได้แต่ว่าองค์นี้ผมให้ไม่ได้
อืม
นะ
อืม
นี่สำหรับแบบว่า พี่น้องกัน นะ
อืมครับ
ดูด้านหลังสิฮะดูด้านหลังว่างามขนาดไหน ผมกล้าท้าได้เลยว่า ยอดขุนพล คนที่ศึกษาแล้ว ผมพูดตรงๆนะทำไมถึงในสารบบเซียนเขาไม่เล่น
อืม
เพราะมันมีน้อย
มีน้อยใช่ไหม
และยิ่งชานหมากนี่ให้ผมกล้าท้าให้เดินรองเท้าขาด10 คู่ก็ไม่เจอ
โอ้ แปลงว่า ถ้าว่าใครมียอดขุนพลนี้ผมเคยศึกษายอดขุนพลเหมือนกันนะอาจารย์ดำรงนะ บางทีนี้ หาทั้งปีก็หาไม่เคยเจอยอดขุนพลนี่พูดเรื่องจริง
ครับครับ โอ้โหคุณปู อาจารย์ปูจับองค์นี้นี่ถูกใจเหมือนกันนะฮะ องค์นี้นะฮะคุณปูคือว่าใคร พูดง่ายๆเลยนะฮะสีทองนี่จะเป็นสีส้มแล้วคือมันบ่งบอกถึงว่าอายุพระ
อ๋อ
ถ้าว่าทองแปะใหม่ลงรักปิดทองอะไรพวกนี้ ทองจะเป็นสีทองแต่นี่เห็นไหม
อ๋อเป็นทองเก่า
คือ ครับก่อนสมเด็จพระพุทธจารย์โตแกะแม่พิมพ์เองแล้วสร้างพระเพื่อจะแจกจ่ายในวาระต่างๆพิมพ์นี้คือพิมพ์ยอดขุนพล เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะฮะพิมพ์ยอดขุนพลเนี่ยคือทำไมถึงเรียกยอดขุนพล คือคำว่ายอดขุนพลเนี่ย ต้องมาจากอะไรท่านทราบไหมฮะ นะผมขอพูดอีกนิดหนึ่งนะ ยอดขุนพลที่ได้มาเนี่ยได้จากจอมพลถนอมกิติกจรสมัยนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรี บางท่านอาจจะไม่รู้นะ ถ้าท่านไม่รู้นะท่านไป search ดูเลยนะ ปฏิทินปี14ของสามทหารคำว่าสามทหารนี่คือปั๊มน้ำมันสมัยก่อนน่ะทหารคุมกิจการน้ำมัน เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะฮะว่าความสวยความงามนะฮะค่อยๆนะค่อยๆดูนะฮะ ถ้าใครมีแบบนี้นะฮะติดต่อมานะฮะ ผมเช่านะฮะ ยิ่งได้สีนี้ด้วยนะฮะ ท่านมีราคาทันทีฮะ แต่ราคาเดี๋ยวมาคุยกันนะพระอย่าให้สึกอย่าให้ล่นอย่าให้กร่นอย่าให้หัก อย่าให้ราน นะดูนะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะขออนุญาตนะฮะให้ดูอีกหน่อยนะฮะ แต่ถ้าว่าเป็นพิมพ์อย่างนี้ก็เช่านะฮะไม่ใช่จะไม่เช่านะฮะ นี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะ กล้องแพนมาหน่อยฮะนี่นะฮะอย่างนี้นะอย่างนี้ก็เช่าแต่อย่างนี้เป็นพิมพ์ที่ว่าสีสันอย่างนี้ ราคาจะดีหน่อย นะ ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดมี ส่งมาดูนะส่งรูปมาดูนะฮะ ยอดขุนพลของจอมพลถนอม ครับขอบคุณครับติดต่อได้นะฮะเบอร์โทร
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
0843261830 อาจารย์ศักดิ์ท่าเซะ
ครับ